ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Sasuke Wolf นั่นเองนะครับ
はじめまして。
ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับอ่าในส่วนของเกมโปเกมอนภาคไฟเรดกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการที่จะสำรวจเกาะแห่งนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีเหล่าโปเกมอนที่มันเป็นสัตว์เทพหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการสำรวจกันเลยนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำลายหินประเภทนี้ได้นะครับ เราจะต้องทำการที่จะหา skill หรือว่าหาท่าให้กับโปเกมอน นั่นเองนะครับนี่นะครับ ทุกคนก็ทำการที่จะสังหารเจ้าเหล่า monster ที่มันเกะกะก่อนนะครับ ทุกคนโดยการใช้สายฟ้าปิดฉากไปจังหวะนี้ ตัวที่สองก็ใช้สายฟ้าไป
Wow.
โจมตีเม็ด ปิดฉากด้วย skill สุดท้ายนะทุกคน
Wow.
เฮ้ยอย่าป้องกันโล่ เออนั่นแหละ
Wow.
เก็เดินมาเจอคู่ดูโอนะครับ เป็นนักมวยแล้วก็ใช้สายฟ้าแล้วก็ใช้ Wing Attack ละกันนะครับ ตัวแรกตายไป ตัวที่สองก็ไม่น่าต่าง วิเกือบตายนะครับ เราก็เกือบตายเหมือนกัน ไม่เป็นไรนะฮะ
Wow.
ทำการที่จะต่อสู้กันต่อนะครับ จังหวะนี้ก็ใช้พิกาจูเหมือนเดิมเอ้ยใช้ไลชูเหมือนเดิมนะครับ สายฟ้าไปจังหวะนี้
Wow.
เลเวลอย่างว่องไวนะครับ สู้กันต่อ จังหวะนี้ก็ใช้สายฟ้าเหมือนเดิมฮะ ฟ้าเหมือนเดิมไม่ตายอีก โอ้โหเราเกือบตายนะจังหวะนี้ก็สวนไป ก็จะเจอกับเหล่า monster คนต่อไปนั่นเองนะครับ
Wow.
ใช้ปิกาจูโคตรคุ้มอ่ะจังหวะเนี้ย สายฟ้า โอเค เลเวลใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว มันสามารถที่จะออกไปนอกได้นิดหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็มาเก็บเลเวลข้างนอกกันต่อนะครับ สายฟ้าแสนโวลต์นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็เอาปิกาจูไปพักก่อน เอาตัวของเจ้าคาบิกอนมาสังหารต่อนั่นเองนะครับ คาบิกอนโจมตีเพื่อน โอ้โห มิดเฉย เออ นั่นแหละ
Wow.
ตีอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีเพื่อน เออ นั่นแหละ สวยงามอะ จังหวะนี้ก็เอาตัวของเจ้าคาบิกอนนะครับ สลับมาเป็นตัวแรก ก็สู้กันต่อเลยนะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะสามารถที่จะเข้าไปในถ้ำก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาโปเกมอนนะครับมาเก็บเลเวลก่อนนะครับอ่ามาตั้งทีก็ต้อง เก็บเลเวลโปเกมอนนะครับให้คุ้มซะเลยนะฮะจังหวะนี้ก็สังหารไปนะครับเลเวลใกล้จะ up แล้วเป็น สี่สิบห้า ก็สู้กับคนต่อไปนะครับสำหรับตัวของเจ้าเหล่า master นะครับโอ้มีโปเกมอนเยอะแยะมาก ก็ใช้ Body Slam นะครับสังหารไป เลเวล สี่สิบห้า แล้วมันจะทำการที่จะเปลี่ยน skill ให้เรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง save ไปก่อน คือ skill แรกผมไม่เคยใช้เลยนะครับสำหรับตัวของเจ้าคาบิกอนนะ ลองดูสิ เป็น skill อะไรอ่ะ skill อะไรไม่รู้นะครับ reload save กลับมาก็โอ้ skill แรงมาก นี่นะฮะ ก็แรงจัดๆเลยอ่ะ skill ที่หนึ่งโอเค ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้ำนะครับทุกคน ซึ่งผมก็จะย้อนกลับมาก่อนนะครับเรามาตรงนี้ก่อนเราขึ้นจะไม่ขึ้นบันไดไปอีกหนึ่งขั้นนะ โอเคก็มาลุยกันในถ้ำก่อนนะครับ
ว้าว
โปเกมอนของเรารักษาหรือเปล่าโอเคก็รักษาได้นั่นเองนะครับ การที่จะแช่ออนเซ็นก่อนนะเพื่อรักษาโปเกมอนนะครับ
ว้าว
และหลังจากนั้นครับก็มาคุยกับคุณปู่ซึ่งเขาก็จะมอบค่า skill เอช เอ็ม ศูนย์ หก มาให้กับเรานะครับ
ว้าว
ซึ่งเราก็จะใช้ทำลายหินได้นั่นเองนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนให้กับใครดีเป็นพิกาจูเหรอ อ๋อเปลี่ยนเป็น skill ที่สามก็ได้เพราะว่ามันไม่มีโปเกมอนเปลี่ยน ก็ได้ท่า เอช เอ็ม ศูนย์ หก มาแล้วนะครับเราก็จะลองทดสอบดิว่ามันทำลายหินได้หรือไม่นะครับ ใช้มาทำลายหินได้ก็เจอโปเกมอนธาตุหินเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับที่จะว่ายน้ำขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับ ข้าดันหินไปจังหวะนี้ก็สู้กับเหล่า master นะครับ ซึ่งเป็นโปเกมอนธาตุนี้นะครับ ก็ไม่คณามือหรอกโปเกมอนธาตุเนี้ย โอเคก็ใกล้เลเวลสี่สิบหกแล้ว การมาสำรวจนะครับ มันจะมีโปเกมอนอะไรเนี่ย ไม่ไม่ตายด้วย โอเคและหลังจากนั้นนะครับ ก็มาต่อสู้กันต่อนะ Body Slam Body Slam ไม่ตายได้ไง Body Slam ไป มีทางให้ขึ้นไปแต่เราขึ้นไปไม่ได้ตรงนี้ โพนิต้า เจ้าโพนิต้าอีกแล้ว
Wow.
มาต่อกันในฉากด้านซ้ายเลยละกันนะครับ
We live as one family in a sweet harmony.
นั่นไงมันเป็นนกไฟฮะทุกคน
Wow.
สุดยอดเลย เทไปก่อนจังหวะนี้ ไฟเออร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เทพนะครับทุกคน
Wow.
โอ้เจอสัตว์เทพเขาแล้วนะครับ โจมตีให้มันถึงสักหลอดเลือดสีเหลืองหรือว่าหลอดเลือดสีแดง แล้วก็ทำการที่จะใช้ Master Ball ในการจับนะ โอเคเริ่มกันเลยฮะ Body Slam ฮะจังหวะนี้ Body Slam เป็นหนึ่งทีเลือดเหลือแดงแล้วลองเข้าไปในกระเป๋าก่อน มันมี Master Ball นี้นะครับ เป็น Master Ball ที่จะใช้จับได้นะครับ แทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกคน
Wow.
เขาเรียกว่า The Best Ball นั่นเองนะครับ เป็น Master Ball ที่ดีที่สุดนะครับ ในการจับโปเกมอนนั่นเองนะฮะ ก็ใช้ Master Ball อันนี้ไปนะครับ มันจะทำการที่จะจับได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทุกคน และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้สัตว์เทพมาทั้งหมด สาม ตัวเรียบร้อยนะครับทุกคน
ว้าว
และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะออกจากเกาะ เดี๋ยวผมขอลองทดสอบพลังของเทพดิ ที่ว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับ
ว้าว
แต่เลือดมันแดงแล้วนะ ค่าไฟไว้เพื่อน ให้แรงอ่ะ ค่าไฟตาย ไม่เห็นเก่งเลยวะ
What the
คือสัตว์เทพแม่งไม่เก่งสักตัว โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะครับ ที่จะมาสำรวจเกาะฟรีไอแลนด์นะครับ ในส่วนของคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ